กับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ รับชมทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็ผมอยู่ที่ จังหวัดกรุงเทพนะครับ อยู่ที่ลาดกระบังนะครับ พอดีมานอนพักที่ โกดัง เก็บตู้นะครับ ของพี่สาวนะครับ คนบ้านเดียวกันนะครับ อยู่บ้านเดียวกันนะครับ พี่สาวเนี่ย วันนี้ก็เลยถ่ายคลิปมาครับเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ สนใจ ตู้ครับ ตู้คอนเทนเนอร์ ตู้เย็นหรือว่าจะเอาตู้แห้งนะฮะไปทำบ้านนะฮะ นี่ฮะหรือว่าจะไปทำเป็นออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับ อยู่นี่นะฮะเนี่ยบริษัทนี้เลยครับ ที ยู วาย ครับนี่ฮะ เป็นบริษัทนี้เลยนี่ฮะ นี่ตู้แห้งนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แห้งนะฮะเหลือใบเดียวนะครับ อันนี้ขายก็ขายนะครับ หรือว่าจะ เสริมตู้นะครับ ความยาวความสั้นนะครับ ตัดตู้เสริมตู้นะครับ เนี่ย ข้างในก็จะเป็นสเตนเลสนะครับ ถ้าไปทำออฟฟิศทำอะไรก็น่าจะ ดีเลยนะครับ ผมว่าเพราะว่ามันเป็น สเตนเลสครับ เปิดแอร์เนี่ยผมว่าเย็นเจี๊ยบเลยล่ะนี่ฮะ กว้างนะครับ กว้างมากเลย น่าจะอยู่ราวๆประมาณสองเมตรยี่สิบ สองเมตรสี่สิบประมาณนี้นะ ความกว้างความยาวก็เนี่ยมันจะมี สาตู้เขานะครับว่าตู้ยี่สิบตู้สี่สิบตู้สี่สิบห้านะฮะนี่ฮะ ก็ลองเข้ามาดูครับ อยู่ที่ลาดกระบังนะครับนี่ฮะเบอร์โทรก็เบอร์ตามนี้เลยนะครับนี่ฮะ ถ้าเห็น วิ่ง ส่งสินค้าที่ไหนก็เนี่ยฮะบริษัทนี้เลยครับ บริษัท ของพี่สาวผมเองนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูครับ ตัวนี้ก็ซ่อมด้วยนะครับเนี่ยรับซ่อมด้วย เนี่ยตัวนี้ test มันรั่วครับ มันรั่วก็เลย test นะครับ นะฮะ ตู้รั่วครับ ซ่อมแล้วก็เลยลอง test ดูว่าความเย็นมันจะได้ไหมครับ นะฮะพวกอาหารแช่แข็งนะครับ เนี่ยมีเยอะเลยครับข้างในเนี่ยหรือว่าจะทำเป็นออฟฟิศนะครับเนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับทำออฟฟิศ เขาทำไว้แล้วก็มีนะครับ จะมีอ่าทำหน้าต่างไว้แล้วนะครับนะฮะข้างบนนะครับ จะทำหน้าต่างประตูไว้แล้วก็มีนะครับ ก็ลองเข้ามาดูครับ ลองเข้ามาดูหรือว่าเบอร์โทรที่อ่าอยู่ในหน้าคลิปเลยนะครับ ลองเข้ามาดูครับนี่ฮะ ตู้คอนเทนเนอร์ครับ นะฮะ ดูโฟล์คลิฟต์ครับ โคตรใหญ่เลย นี่ฮะสิบตัน <laughs> โอ้ ใหญ่ครับ มา มาดูตัวนี้ครับทีนี้ นี่ฮะตู้ เป็นสเตนเลสนะครับเนี่ยพื้นเป็นโลมิเนียมนะครับหนาๆเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับใคร ตัวที่เขาทำเป็นบ้านไว้แล้วนะครับ นู่นหัวหน้าสอนยังอยู่นู่นอยู่เลย นี่ฮะ เนี่ยตัวนี้ทำเป็นบ้านแล้วนะครับตัวนี้ ทำเป็นออฟฟิศทำอะไรพร้อมแล้วรอไปใส่วงเออใส่วงกบมาแล้วครับวงกบหน้าต่างวงกบประตูนะครับ เนี่ยหรือว่าแกจะขยายนะครับ ถ้าเขามาทางนี้เขาจะรู้ดีนะครับของเฮียแกนะฮะ เนี่ยตัวนี้แกก็เอามาทำเป็นขยายครับตัวนี้นะฮะ ขยายตู้ออกฮะ ตู้สี่สิบขยายออกเป็นสี่สิบห้าเนี่ย ขยายหน้าหลังครับ เขาบอกแต่ส่วนนี้เป็นแสนแล้วนะเนี่ย เนี่ย จากจากตรงเชื่อมตรงนี้ครับมาเนี่ยตรงหน้านะครับเพราะว่ามันจะมีอ่ะนี่ฮะตู้ปั่นไฟนะฮะยี่สิบห้าโลตั้งตัวนี้นี่ฮะตัวนี้จะเป็นตู้ ปั่นไฟยี่สิบห้าโลนะครับอันนี้น่าจะเป็นคอมแอร์มั้งครับ ไม่แน่ใจนะครับ ตู้เขาทำความเย็นนะครับ นะฮะ ออฟฟิศครับนะครับผมนอนตู้นะครับเมื่อคืน <laughs> ตู้ออฟฟิศเมื่อคืนนอน นะฮะ เนี่ยทำเป็นหน้าต่างแล้วครับ อันนี้ก็กั้นห้องได้นะครับเนี่ยกำลังจะทำกั้นห้องนะครับ เหล็กฉากมุม อ่ะก็ลองเข้ามาดูครับนี่ฮะ พื้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นร่องเป็นร่องแล้วก็ปูไม้หรือว่าจะปูอะไรก็ได้ นะฮะ ทำเป็นน้องหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว ทำหน้าต่างเรียบร้อยแล้วปะ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะครับดูว่าจะไปทำเป็นบ้านเป็นอะไรนะครับ นะฮะ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากมายครับถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพอ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับเนี่ยฮะผมนอนเมื่อคืนนี้ <laughs> นะฮะทำเป็นวงกบเปิดประตูได้เลย นี่ฮะอะไรก็มีนะครับหาอะไรตัวไหนนะนี่ฮะ ก็อะไรลองเข้ามาดูครับตรงนั้นเยอะแยะ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ